สวัสดีค่ะ อยู่ท่าเรือศรีราชาฮาร์เบอร์นะคะ วันนี้ฝนตกแต่ก็ยังมีการโหลดของอยู่นะคะ พาเดินชมนี่ไม่ใช่งานนะ แต่ทำให้เป็นงานหน่อยนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าไม่ทำงานนะคันนี้เป็นจุดห้าตันนะคะ รถที่เราดูแลอยู่ อ่ะตากล้องถ่ายถ่ายคันนี้ให้ให้ผมดูหน่อยถอยหลังไป ถอยหลัง ระวังรถระวังรถ ถ่ายรถหน่อย รถคนเท่เลย โอ้ ขับร้อยแปดสิบกิโลเมตรอยู่นะคะ เรือนะคะเรือสินค้า มันมันยังไม่ลงลงอ่ะ ไม่ลงลงไปข้างล่างเลยมันสูงอยู่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเรียกไม่ถูกอ่ะ เป็นทีม service forklift นะคะไม่ใช่ทีม service เรือ อาพาเดินชมบรรยากาศค่ะกล้องถ่าย ถ่ายเรือใหญ่หน่อยค่ะ เรือใหญ่มากนะคะ มีฟอกลิฟต์มาอีกนั้นของเราหรือเปล่า ฝนตก